สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องรันจวนเพจท่องเที่ยวและเดินทางนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวที่ยาวนานที่สุดนั่นก็คือวันนี้เราจะมุ่งหน้าจาก จังหวัดราชบุรีครับจุดหมายปลายทางเราคือจังหวัดลำปางวันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวเส้นทาง ลำปางกันครับเราจะขึ้นเหนือกันครับทุกคนไปด้วยระยะทางห้าร้อยแปดกิโลครับจากราชบุรีด้วยระยะทาง ห้าร้อยแปดกิโลเนี่ยเวลา แปดชั่วโมงนิดๆนะครับทุกคนแต่เราน่าจะใช้เวลาเยอะกว่าแปดชั่วโมงไปครับไปดูเส้นทางแล้วก็ระหว่างทางเราจะพาทุกคน เที่ยวที่ไหนมั่งไปครับ เส้นทางลำปางมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงหกนาทีนะครับทุกคนเรากำลังมุ่งหน้าออกจากจังหวัดราชบุรีนะครับใช้ถนนหมายเลขสี่นะครับหรือว่าถนนเพชรเกษมจะมีจังหวัดที่เราต้องผ่านมุ่งหน้าสู่จังหวัดลำปางก็จะมีจังหวัด นครปฐมสุพรรณชัยนาท นครสวรรค์ แล้วก็กำแพงเพชร ตากแล้วก็จะถึงจังหวัดลำปางครับด้วยระยะทาง แปดร้อยกิโลนิดๆเอ้ยห้าร้อยกิโลนิดๆนะครับทุกคนแปดร้อยนี่ถึงเชียงใหม่แล้ว ก็เดินทางไปกับเราครับรันจวนเราจะพาทุกคนไปสำรวจเส้นทางลำปางกันครับว่า ปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ถนนเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวระหว่างทางตรงไหนได้มั่ง ไปนะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเส้นทางอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ เราจะเบี่ยงซ้ายเพื่อเข้าถนนมาลัยแมนนะครับหมายเลขสามสองหนึ่งครับทุกคนเข้าจังหวัดนครปฐมครับ เดี๋ยวจังหวัดนครปฐมเสร็จแล้วเราก็จะเข้าจังหวัดสุพรรณนะครับ สี่แยกด้านหน้านี้ถ้าทุกคนตรงไปนะครับก็จะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่ แยกกำแพงแสนครับแล้วก็จะไปสุพรรณบุรีครับ จากแยกองค์พระปฐมนะครับเราขับรถกันมาสามสิบนาทีได้เราก็ถึงแยกกำแพงแสนนะครับทุกคนแยกกำแพงแสนถ้าไปทางซ้ายก็จะไปอำเภอบางเลนนะครับหรือว่าจะเข้ากรุงเทพทุกคน แล้วถ้าเกิดทุกคนมา ตรงมานะครับก็เจออีกหนึ่งแยกตรงนี้จะเป็นแยกเกษตรกำแพงแสนนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะครับก็จะไปกาญจนบุรีแต่ถ้าคนตรงไปก็จะไปอย่างเรานะครับเราไปอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับเป็นเส้นทางที่เราจะต้องผ่านครับ ไป อีกแปดสิบกิโลถึง สุพรรณบุรีครับ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสิบนาทีนะครับ เราก็เข้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะครับ เรายังอยู่กันบนถนนหมายเลขสามสองหนึ่งนะครับทุกคน ไปมุ่งหน้าสู่ จังหวัดลำปางนะครับ เดี๋ยวจะมีจุดพักรถเราอีกหนึ่งจุดนะครับ เรากะว่าเราจะถึงประมาณ เกือบเที่ยงเราก็เลยปักหมุดร้านก๋วยเตี๋ยวไว้แถวนครสวรรค์ครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะถึงเที่ยงไหมนครสวรรค์ครับ ตอนนี้เราเข้าอำเภออู่ทองนะครับเราจะมีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยทุกคนตามป้ายเลย <laughs> อ่านไม่ทันเมื่อกี้นี้ อ่านป้ายของอำเภออู่ทองไม่ทันแล้วเราก็จะเจอภูเขาแรกแล้วนะครับที่เราจะเห็นในทริปนี้ด้านหน้าก็มีภูเขาแล้วทุกคน ไปรู้เห็นภูเขาแล้วรู้สึกสดชื่นถึงแดดจะร้อนขนาดนี้นะครับทุกคน ตอนนี้เราขับมากันหนึ่งชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาทีครับทุกคนเราถึงแยกไฟแดงอู่ทองครับเดี๋ยวเราจะไปกันเส้นอู่ทองทางนี้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนเลี้ยวซ้ายจะไปกาญจนบุรีนะครับ ไปเดี๋ยว เหลือระยะทางที่เราปักหมุดแรกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลครับนครสวรรค์ คนเราจะเจอแยก หอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสนะครับแยกนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับถ้าทุกคนปักหมุดเป็น รถยนต์ก็จะเลี้ยวขวานะครับถ้าทุกคนปักหมุดเป็นมอเตอร์ไซค์จะตรงไปนะครับตรงไปมันจะช้าลงสิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวเราจะไปกัน ทาง ขวามือนะครับ นี่ถ้าเกิดตรงไปจะเป็นถนนหมายเลขสามสามสามครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาออกไปก็จะเป็นถนนหมายเลขสามสองหนึ่งเหมือนเดิมครับนี่เส้นนี้ทุกคน ตอนนี้รถเริ่มเยอะแล้วทุกคน ตรงหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจอดพักรถแป๊บนึงนะครับทริปนี้เรามีผู้สนับสนุนด้วยนะครับทุกคน นี่ ข้าวหมูทอดวิเชียร <laughs> ล้อเล่นครับแม่ห่อมาให้ทุกคน ห่อมาให้แถมไม่บ่นด้วยรอบนี้เดินทางไกลเดี๋ยวเราพักกินข้าวกันแป๊บนึงครับนี่ข้าวหมูทอดทุกคนน่าอร่อย ทุกคนตอนนี้เราขับกันมาได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแล้วนะครับเราอยู่กันบนถนนหมายเลขสามห้าเจ็ดนะครับ จะเป็นเส้นที่มุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยนาทครับ เดี๋ยวเราขึ้นทางยกระดับตรงนี้ครับไม่ต้องข้าม ไฟแดงครับ รถไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับทุกคนเส้นนี้สามห้าเจ็ด ตัดกับถนนหมายเลขสามสองสองครับด้านล่าง ตอนนี้เราออกมาจากถนนเส้น สามห้าเจ็ดแล้วนะครับทุกคน แล้วก็เราจะเข้าถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์ คู่ขนานนะครับบางบัวทอง แล้วก็ตรงกันไปอีกยาวๆเลยครับทุกคน ถนนเส้นสุพรรณบุรีชัยนาทนะครับส่วนมากก็จะเป็นถนนคอนกรีตถนนคอนกรีตมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งแล้วเกิดทำไม่ดีมันจะมีรอยต่อแล้วมันจะดังกึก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 นะครับทุกคนแต่ถนนช่วงเนี้ย รอยต่อเนียนจัดทุกคน ขับเพลินมาก ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สุพรรณนะครับใกล้จะออกสุพรรณแล้วทุกคนเหลือจะเข้าชัยนาทประมาณสี่สิบกิโลเราเติมน้ำมันตรงปั๊มน้ำมันปตท.ก่อนจะเข้าชัยนาทครับ ไปอีกแปดสิบบาทรวมทั้งหมดตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มต้นมาเติมเต็มถังมาหนึ่งร้อยสิบนะครับนี่อีกแปดสิบบาทก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแล้ว ใกล้จะถึงแล้วครับจุดหมายปลายทางแรกเราเหลืออีกหนึ่งร้อยสี่กิโลครับไปเดี๋ยวไปหาข้าวทานกันข้าวกลางวันกินที่นครสวรรค์ครับ ทุกคนจากที่เราเติมน้ำมันนะครับขับงานมาประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับก็จะถึงนี่ด้านหน้าบึงฉวากนะครับทุกคนก็จะเป็นสวนแสดงสัตว์น้ำนะครับมีปลาฉลามด้วยนะทุกคน แล้วก็มีจระเข้แล้วก็มีสัตว์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับสัตว์น้ำทุกคน แวะเข้าไปชมพักรถได้นะครับตรงบึงฉวากครับ ทุกคนตอนนี้เราขับรถกันมาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกิโลแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบสี่นาที เข้าสู่จังหวัดชัยนาทแล้วครับ อยู่บนถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์เหมือนเดิมครับทุกคน ทางนี้ก็จะมีแต่นาข้าวแล้วทุกคนสองข้างทางแล้วก็จะมีโรงสีข้าวนี่ โรงสีข้าวสมัยนี้ใหญ่มาก ไป เหลือระยะทางอีกเก้าสิบหกกิโลครับนครสวรรค์ กับจุดพักรถกินข้าวเราครับ ทุกคนเดี๋ยวแยกด้านหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่มีป้ายบอกแล้วชัยนาทนครสวรรค์ ระยะทางเหลืออีกแปดสิบกิโลครับ เราจะไปกันถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์เหมือนเดิม ตรงนี้แยกใหญ่มากทุกคน นี่ถนนมีป้ายชื่อด้วยครับ สามสี่ศูนย์ตรงไปก็จะไปชัยนาทสิบแปดกิโลอุทัยธานีสี่สิบเจ็ดกิโลนครสวรรค์เจ็ดสิบสามกิโลครับ ด้านหน้าเราจะเจออีกหนึ่งแยกนะครับทุกคนบนถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์ซ้ายไปอุทัยขวาไปเขื่อนเจ้าพระยานะครับตรงไปชัยนาทครับ นี่ไปสิงห์บุรีด้วยทางขวาทุกคน แต่เราจะไปเส้นตรงไปครับไปนครสวรรค์ จากแยกไฟแดงมาสักครู่นะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน โอ้น้ำเยอะมากทุกคน โคตรกว้างทุกคน ไป ไปกันต่อครับ จะอีกหกสิบห้ากิโลเองครับ ประมาณชั่วโมงนิดๆ เดี๋ยวด้านหน้าเราจะเจออีกหนึ่งแยกนะครับทุกคนจะเป็นแยกถนนหมายเลขสามสิบสองเรายังอยู่กันบนถนนหมายเลขหนึ่งนะครับทุกคน นี่ถ้าไปทางนี้จะไปสิงห์บุรีครับ เรายังใช้ถนนหมายเลขหนึ่งอยู่ครับถนนหมายเลขหนึ่งนี่จะยาวสุดไปเลยนะครับทุกคน ด้านหน้าจะมีป้ายยินดีต้อนรับแล้วนะครับแต่มองไม่เห็นต้องเข้าไปใกล้ๆสักนิดนะครับทุกคน อ๋อจังหวัด อุทัยธานีแล้วครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุทัยธานีครับมรดกโลก ห้วยขาแข้ง เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่ทำความเร็วได้นะครับเส้นในสุดก็จะขับหนึ่งร้อยยี่สิบลองลงมาก็หนึ่งร้อยครับ จากป้ายอุทัยเมื่อสักครู่นะครับแป๊บเดียวเองทุกคนประมาณห้านาทีเข้าเขตจังหวัดนครสวรรค์แล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ถนนดีมากเส้นพวกนี้นะครับ หลุดออกมาจาก ตรงสุพรรณบุรีนะครับถนนก็เริ่มเป็นลาดยางแล้วทุกคนจะเป็นสามเลน นี่ก็จะมีบอกพยุหคีรีสองนาทีเลี่ยงเมืองสิบหกนาทีนครสวรรค์ยี่สิบสองกิโลครับ ไปเดี๋ยวเราหาที่พักรถอีกสักรอบหนึ่งครับ ทุกคนเราถึงตัวเมืองนครสวรรค์แล้วครับแต่เราไม่ได้เข้าตัวเมืองนะครับเราเบี่ยงซ้ายออกมาเอ้ยเบี่ยงขวามานิดนึง จุดแลนด์มาร์คของจังหวัดนครสวรรค์อีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็เป็นจุดพักรถ แต่เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ไม่ใช่เส้นเลี่ยงเมืองนะครับจะมีหนึ่งเส้นที่สามารถเลี่ยงเมืองได้ทุกคน ถ้าใครไม่ได้เข้าตัวนครสวรรค์ก็ออกเส้นเลี่ยงเมืองนะครับแต่เราจะพาทุกคนไปแลนด์มาร์ค ปากน้ำโพ พาสารไปชมกันครับว่าสวยแค่ไหนแล้วเดี๋ยวเราก็พักรถกันที่นั่นด้วยครับ ทุกคนแล้วนี่ก็คือแลนด์มาร์คนครสวรรค์ครับ พาสาร ปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ครับ สามารถเป็นจุดพักรถได้อีกหนึ่งจุดนะครับทุกคนแล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆเลย นี่ ออกไปนี่ก็จะเห็นแม่น้ำแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดูตรงปลายแม่น้ำกันครับ ลมแรงมากทุกคนดูแม่น้ำสองสายมาบรรจบกันครับ และด้านหลังนี้ก็เป็นพาสารครับ นครสวรรค์ ไปครับทุกคนออกจากภาสารแล้ว เราปักหมุดจังหวัดลำปางครับเหลืออีกสองร้อยสี่สิบหกกิโล สี่ชั่วโมงครับทุกคนกว่าจะถึงน่าจะประมาณห้าโมงเย็นได้ไป แดดกำลังดีเลยครับสามสิบหกองศาวันนี้ เจอน้องที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับน้องบอกว่าที่นี่ ไม่ตกเลยฝนไม่ตกเลยทำไมไม่เหมือนตรงลาดลีนครปฐมเหมือนกันนะครับ ลาดลีนครปฐมนี่ตกทุกวัน นครสวรรค์ไม่ตกเลยมาลุ้นกันว่าที่ลำปางอากาศจะเป็นไงครับทุกคนไป ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะออกจากตัวนครสวรรค์แล้วนะครับ ถ้าไม่มีธุระอะไรอย่าได้หลงเข้ามานะครับทุกคน รถเยอะมากถ้าไม่มา ภาสารก็คงไม่ได้เข้าเมืองนะครับไปเดี๋ยวรอติดไฟแดงแป๊บหนึ่งครับโอ้โหรถเยอะจัด ทุกคนตอนนี้เรากลับสู่ถนนเส้นหลักแล้วครับถนนหมายเลขหนึ่งเหลือระยะทางจังหวัดลำปางอีกสองร้อยสามสิบเก้ากิโลครับ สามชั่วโมงสี่สิบแปดนาที ขับรถกันไปยาวๆครับกับถนนหมายเลขหนึ่งครับทุกคนถนน หนึ่ง สอง สาม สามเลนนะครับข้างละสามเลนทุกคน นี่ด้านหน้าก็จะมีบอกจังหวัดไหมครับตากหนึ่งร้อยแปดสิบสามกำแพงเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลครับ แล้วเราก็ได้ใช้คำนี้อีกครั้ง เมฆสวย สวยมาพร้อมกับ เมฆฝนหรือเปล่าทุกคนมาลุ้นกันครับว่าเราจะเปียกไหม จะเหมือนทริปที่เราไปประจวบไหม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงแล้วนะครับทุกคนเราเข้าจังหวัดกำแพงเพชรแล้ว ระยะทางเราเหลืออีกแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกโลครับจังหวัดลำปาง ถนนเส้นนี้จะตรงมากเลยนะครับทุกคน ใครรู้มั่งว่าถนนเส้นหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสี่เนี่ยถนนเส้นไหนยาวกว่ากันทุกคน ถนนเส้นนี้ขึ้นเหนือถนนหมายเลขสี่เนี่ยลงใต้ แต่ถนนเส้นนี้ตรงตรงจนแบบเขามีป้ายเตือนเลยทุกคนว่า ตรงจนอันตราย ทุกคนเราหายกันไปเกือบพักใหญ่ครับ สองชั่วโมงสี่สิบห้านาทีกับบนถนนหมายเลขหนึ่ง ออกจาก นครสวรรค์ตอนบ่ายโมงตอนนี้ บ่ายสามสี่สิบห้าครับสองชั่วโมงสี่สิบห้านาทียังไม่พ้นจังหวัดกำแพงเพชรเลยครับทุกคน เออเราถึงตรงนี้แล้วทุกคน ป้ายที่เขียนว่ากำแพงเพชรเมืองมรดกโลก เอ่อแยกนครชุมครับทุกคน โอ้ยาวมากเลย ยาวน่าจะถ้าเปรียบเทียบยาวน่าจะพอๆกับ ประจวบแน่ๆเลยเราไม่เคยจับเวลาเส้นนี้เลยทุกคนเกือบสามชั่วโมงยังไม่ทะลุเลยอะกำแพงเพชรไป เราเหลือระยะเส้นทางอีกแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลครับ ลำปาง ทุกคนในที่สุดเราก็พ้นออกจากจังหวัดกำแพงเพชรแล้วครับ <laughs> ด้วยระยะทางเอ้ยระยะเวลาสามชั่วโมงสิบหกนาทีทุกคนแล้วเราก็กำลังจะเข้าจังหวัดตากครับและหน้าก็จะเป็นป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดตากครับ โอ้ยยาวนานมากครับกำแพงเพชรไม่เคยจับเวลาเหมือนกัน พอเข้าจังหวัดตากปุ๊บท้องฟ้ามืดครึ้มเลยทุกคนไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า นี่สถานที่ท่องเที่ยวก็มีน้ำตกทีโลซูเขื่อนภูมิพล ศาลพระเจ้าตากสินมหาราชครับทุกคน จังหวัดตาก ทุกคนทุกคนเคยสังเกตไหมเวลาออกจากจังหวัดกำแพงเพชรครับแล้วเข้าเขต จังหวัดตาก เหมือนต้นไม้มันเขียวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็มองเห็นภูเขาอยู่สองข้างทางแล้วบรรยากาศก็อากาศเริ่มเย็นเย็นลงเรื่อยๆอ่ะต้นไม้มันก็เขียวเขียว บรรยากาศดีครับต้นนี้ถนนหมายเลขหนึ่ง ยาวมากทุกคน ทุกคนตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยกันมาถึงห้าโมงเย็นแล้วทุกครับทุกคนเราถึงแยกจังหวัดตากแล้วตรงนี้ เราก็ยังอยู่กันบนถนนหมายเลขหนึ่งเหมือนเดิมครับทุกคน ยาวนานมากครับด้านหน้าก็จะไปเขื่อนภูมิพลได้ครับทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแยกเขื่อนภูมิพลแล้วนะครับทางนี้ก็จะไป ทางเขื่อนภูมิพลครับ นี่เขื่อนภูมิพลอยู่ทางนี้นะครับทุกคน ไป จุดหมายปลายทางเราเหลืออีกแค่สิบเจ็ดกิโลแล้วครับ จังหวัดลำปาง ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีน่าจะประมาณหกโมงพอดีครับทุกคน และตอนนี้เรากำลังจะออกจากจังหวัดตากครับทุกคน นี่มีปืนใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วย อีกแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลครับก็จะออกจังหวัดตากแล้วครับ แล้วเราก็พาทุกคนมาถึงแล้วนะครับจังหวัด ลำปาง แล้วก็จบไปแล้วนะครับ ภารกิจการอัปเดตเส้นทางราชบุรีลำปางนะครับ ด้วยระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลนะครับ ระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมง เดินทางจากบ้าน หกโมงเช้าถึงลำปาง หกโมงเย็นนะครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะพาทุกคนเที่ยวในจังหวัดลำปางนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตไปพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนครับ หาที่พักก่อนครับทุกคน แล้วพบกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย